3 2 ไป
ไปทำอะไรนานจัง
お兄ちゃん、お兄ちゃん。ไอ้เย้
สวัสดีครับ ผมมีกลยุทธ์นะครับทำเงินใน IQ Option ครับ ใช้เวลาแค่ 1 นาทีก็สามารถทำได้แล้วครับ IQ Option คือแพลตฟอร์มการเทรดนะครับ อันดับต้นๆของโลกนะครับ มีคุณเทรดไม่ว่าจะเป็น Binary Option Cryptocurrency Forex หุ้นทองคำน้ำมันมีหมดทุกอย่างเลยครับ และแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยหน้าตาดูเป็นมิตรกับผู้ใช้นะครับ ใช้งานง่ายครับ ไม่ยากไม่ซับซ้อน สามารถเทรดได้ทั้งเว็บไซต์และก็มือถือนะครับ เมื่อเราเริ่มต้นเปิดบัญชีกับ IQ Option นะครับ เขาจะมีบัญชีทดลองให้เราเริ่มเทรดที่ 10,000 ดอลลาร์ครับ ลงทุนขั้นต่ำเริ่มต้นเพียงแค่ 10 ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ หรือประมาณ 350 บาทครับ ก็สามารถเปิดพอร์ตการลงทุนของตัวเองได้แล้วครับ และอย่างที่บอกนะครับ ผมมีวิธีทำกำไรจาก IQ Option ภายใน 1 นาทีครับ มาดูครับว่ามันคืออะไรครับ เราใช้ Binary Option นะครับ มันจะกำหนดเวลาได้ว่าเทรด 1 นาที 5 นาที 10 นาทีกำหนดได้หมดเลยครับ และกลยุทธ์หลักที่เราต้องใช้นั่นก็คือแนวรับแนวต้านนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสามารถทำกำไรภายใน 1 นาทีได้จริงหรือเปล่า เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ คู่เงิน EG ครับที่ผมทำกำไรไป ใช้เวลาเพียงแค่ 1 นาทีเท่านั้นนะครับ ได้กำไรไปถึง 85% ครับ ถือว่าเยอะเลยใช่ไหมภายใน 1 นาทีนะ มีกลยุทธ์อีกมากมายเลยนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้ครับ วิธีการถอนเงินก็ไม่ยากเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็เข้ามากดที่เบิก เราก็สามารถถอนได้ทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะถอนไป internet banking mobile ของธนาคารไหนก็ได้หมดเลยครับ มีหมดทุกธนาคารนะครับ แล้วผมมาขึ้นประวัติการถอนเงินของผมให้ดูนะครับ ผมได้ทิ้งลิงก์สมัคร IQ Option ไว้ให้ใต้วิดีโอนี้แล้วนะครับ ทุกคนครับ โอกาสดีนะครับ ไปทำกำไรกันได้เลยครับ เริ่มต้นกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ สมัคร IQ Option ครับ มีบัญชี demo ให้เทรด 10,000 ดอลลาร์ครับ ไปเลยครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีพี่บอดี้ของ Ozrealman ทุกคนค่ะพ่อจำคลิปที่พวกลูกๆใส่บิกินี่ไปแกล้งพ่อได้ปะ
พ่อ พ่อดู พ่อว่าพ่อหายไปไหน
ตอนนั้นรู้สึกยังไงอายปะ
มันก็
มันตลกมากกว่าเนาะ
ใช่มันอยู่ๆแม่งใส่ไปกลางถนนมัน
จะรับได้ไหมถ้าถึงวันนั้น
บ้าคนแตกตื่นหมด
เราแต่งตัวแบบจัดบ้างอ่ะเขาเรียกว่าพ่อเดี๋ยววันนี้พ่อแต่งตัวแบบจัดอ่ะไมจิโกะอ่ะสีที่แบบมีประมาณ800สีในตัวพ่อ
ใคร ที่โกโก อ๋อ
คือแบบ
ไอ้นั่นไง ไอ้ที่ไอ้ชาติแต่งกันนะ
ยิ่งกว่านั้นเดี๋ยวเยลแต่งเสร็จแล้วเดี๋ยวให้พ่อดูทีเดียวเยลยังไม่อธิบายพ่อเพราะพ่อก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ย ไอ้ขาวไง
อาจจะใช่อาจจะใช่
ไอ้ขาว
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าถ้าพ่อแต่งตัวแบบนั้น แล้วไปแกล้งลูกๆเนี่ยจะเป็นยังไง โอเค
ไอ้ขาวมันก็ได้อยู่แล้ว ยิ้มทำไร
กินข้าว
ขีดนี่พาพ่อไปเซเว่นหน่อย
ไปไหน
เซเว่น
เซเว่นไปซื้ออะไร สั่งเอาก็ได้
ถามหรอก
เอาไป
เดี๋ยวพ่อไปแต่งตัวก่อน
เอ้าทำไมไม่แต่งตัวให้เรียบร้อย
ลาน้ำลาย
ล้างรถพ่อ
เดี๋ยวพ่อช่วยนะ
ฮะ
เดี๋ยวพ่อช่วย
ช่วยมาดิมาดิ
เดี๋ยวพ่อไปแต่งตัวก่อน
เอ้าแต่งทำไมแค่ล้างรถ
ไม่ได้อย่างนี้มันไม่เหมาะ
อ้าวเดี๋ยวก็ต้องเปียกอยู่แล้ว
เดี๋ยวไปหายิ้มมาก่อนจะไปข้างนอกรีบแต่งตัวถอดกางเกงด้วยถอดกางเกง
ขาว นี่มันขาวเหรอเนี่ย
แต่เราอย่าแสดงตุ้งติ้งนะเราแสดงแบบเราเป็นผู้ชายที่ชอบแต่งตัวอย่างเงี้ยทำไมอ่ะเราชอบ
เนี่ยนะ เดี๋ยวออกโรงพยาบาลเปล่า
ออก ไปขี่จักรยานเข้าบ้านด้วย
โอ้
อายห้องไว้มันอายมันอาย
จะเล่นไปไหนวะ
3 2ไป
ไอ้เหี้ย
พ่อเราเป็นพ่อ
โอ้ย
เราเสียแค่การแต่งตัว
แต่งตัวได้เหี้ยฟ้าจะผ่าพ่อไหมเนี่ย
ไปพ่อไป
โอ้
ไป ไป
เนี่ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เป็นไร
ไปไหน
เซเว่น
จะไปเซเว่นหรือจะไปสนามหลวง
ไปเซเว่น
โอ้โหนั่น
เป็นไรยิ้มเป็นไร
โอ้โหนั่นขนตาหรือตูดหงเนี่ย
เอ้า
ฮะ
มันผิดปกติ ผิดปกติ มันก็เหมือนนี่แหละตอนนี้มันเป็นแฟชั่น เขาบอกว่าตอนนี้มันต้องสีสัน
ขี่เองเลย
ขี่ไม่ได้เนี่ยเล็บเล็บเห็นไหมเดี๋ยวว่าจะไปซื้ออะไรหน่อยเร็วๆไปมันผิดปกติตรงไหนวะ ฮะ มันผิดปกติตรงไหน
กล้าไปจริงอ่ะ
พ่อก็เป็นของพ่ออย่างเงี้ย
กล้าไปจริงใช่ไหม
รอฉันหน่อยฉันตามไม่ค่อยทัน
เอาไปค่ะ สำรานช่วย
ว้า เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเฝ้าเขามาเดี๋ยว
มันเป็นไร
เดี๋ยว
มันเป็นอะไร มันเป็นธรรมดาของพ่ออยู่แล้ว
กี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ต
เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวเฮ้ย อย่ามาใกล้อย่า ไม่ต้อง บอกว่าอย่าขึ้น อย่าขึ้นโอ้ยดอกอะไรภูเขาดิมันนี่ลงมา มันจะร้อน
พ่อช่วยไอ้นี่เป็นอะไรวันนี้เป็นอะไรมันอะไรดูมันผิดปกตินะ
ไม่ผมอ่ะผม
เองอะไรดูมันผิดปกตินะรู้สึกว่ามันผิดปกตินะเองเนี่ย
มาแล้วเห็นมั้ยล่ะนี่ ไปเอาถังไปพอไปเลย ไปเลย ไม่อย่านั่งหนีมาเลยรถขนาด
ไปเลยไปเลย
Meanwhile, in our universe.
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
ฮัลโหล ว่าไง ให้ไปรับที่ไหนเอาทำไมอ่ะ อยู่ไหนอ่ะไปทำที่อะไรพ่อไม่ยอมนั่งว่ามัน ออกมาซอยโอเคโอเคโอเค
หมากัดให้ตายวันนี้
แค่นี้เราไปรับขี่รถยังไงให้พ่อไม่ยอมนั่งด้วย
พ่อเปลี่ยนไปเยอะเดี๋ยวนี้
โอ้โห ทำอะไรนานจัง
โอนี่จังโอนี่จัง
ทำไมเนี่ยทำไม มันก็ปกติมันเป็นอะไรนะมันเป็นอะไร มันเป็นอะไร มึงนี่ทำตัวผิดปกติได้ไอ้ชาติช้าก็ช้า ทำไม มันมาไม่ทันใจเลยมันเป็นอะไร
อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย
มึงอย่าทำตัวผิดปกตินะชาติอ่ะ
คนผ่านไปผ่านมาเลยขึ้นรถ
มันเป็นไร มันเป็นไร ใครทำไม
ไป
มันเป็นอะไร ไปเลยไปเลยไปเลยไปไปเลยไปไปไปเลยไป
โอนี่จังโอนี่จัง
เลย
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะมึงถามจริงเหรอ
อาจจะเป็นเพียงภาพลวงตา
อะไร ไม่เป็นไรกันเป็นไร เป็นอะไร เป็นอะไรกันวันนี้แลดูผิดปกติเป็นอะไรกัน แล้วเกิดว่าจะไม่ปกตินะพวกเองเนี่ย ฮะ อะไรโอ เอาพูดอะไรมันจะตบแม่งเลยบ้าเลย บ้าเลย บ้า มันจะเล่นแม่งเลย อย่ากลัวแล้วเดี๋ยวเล่นแม่งเลยสัตว์
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
อย่านะอย่านะนี่ คนบ้า มึงนี่ก็ ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยสัตว์เอ้ยแม่งผิดปกติจริงไอ้เหี้ยนี่ดูมันหาว่ากูเป็นคนบ้ากูแล้วเหนื่อยกับมึงจริงไอ้เหี้ยนี่มึง ดู ว้ายว้าย
เฮ้ยสภาพดูไม่ได้เลย
สัตว์มึงอะดึงกูขึ้นไปเหี้ย
เอาเชือกมาดึงง่ายกว่า
เอารถขึ้นก่อน
โอ้ห่วงรถ
แม่งก็ลื่นเหี้ย แม่แล้วมึงทิ้งของพ่อลงไปทำไมอ่ะชาวบ้านเขาจะ มองแล้วก็จะมาด่าพ่อนะว่ากูทำตัว เฮ้ย ไอโอ
เป็นฉันมันผิดตรงไหนเป็นฉันใครจะยอมรับ
ทำตัวกันมันผิดปกตินะไอ้พวกอันเนี้ย
บ้าเนี่ย
เอาก้าวเลย
เนี่ย
เฮ้ยรถชน
โจ
โจคนบ้า
อย่าไปถือสามันนะครับ
ทำอะไรกันอะ
อย่างเงี้ย ผมบอกมันแล้วว่าระวังชาวบ้านเขาจะเดือดร้อน
ครับครับครับ
ชาวบ้านไหนเดือดร้อน
พวกมึงอ่ะ
เนี่ยคนบ้าเนี่ย
ทำตัวอะไรกันมองแล้วมันไม่เข้าท่าแล้วเนี่ยรถจะมึงเอาไปทิ้งทำไม
พี่โจเหนื่อย
ไปแล้วนี่ไง
นี่สอนไม่จำ
พี่โจยืมไปเคียวก่อนดิ
อย่าไปถือสามันนะ
ยืมเคียวก่อนดิ
เคียวก่อน
มาเกี่ยวพ่อเนี่ย เป็นอะไรเนี่ย
ไม่ได้
คนบ้า
ร้อนปล่อยกันเถอะ
เออปล่อยแกเนาะ ไม่นานหรอกดูแล้วคงไม่นานอ่ะ
ขอโทษแทนพวกมันด้วยนะทำตัว
วางรถแดกล่ะ10 ล้อชน
เขารอดหมามาได้ไงวะ
10 ล้อชนตาย
แล้วมึงไปเอาจักรยานพ่อกูลงข้างทาง คนเหี้ย อยู่ก็ไปโยนเขาลงข้างทาง